ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี แล้วก็ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม กาแฟถุงเดียวบ่าวมีสิไปส่งบ่าวดีเด้อพี่น้องเด้อ คิดหยังบ่ออกบอกบ่ถืกพี่น้องผม พุ้นละครับ จากร้านอีสานบ้านข่อยเองของเฮาพุ้นละ โอ้ มาขับไวแท้ครูบา พุ้นละครับพี่น้องผม ของไผแวะมากายมากะมาเยี่ยมมาชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ กับกาแฟอีสานบ้านข่อยเองของเฮา ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ สิพาไปยามบ่วง บ้านนี้เผอิญบ่าวดีสั่งกาแฟถุงหนึ่งพี่น้องผม เราสิไปยามบ่วงนำกัน หลังจากที่เฮาใส่กันมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะ มันสิถืกบ่ถืก ไปสวยเด้มื้อนี้ ไปสวย เพราะว่าเฮ็ดธุระบ่แล้ว เวียกบ่แล้ว ไปเบิ่งว่ามันถืกบ่ถืก เดี๋ยวไปถามบ่าวดีก็ได้ดอก คิดว่ารอยยามของบ่าวมีแท้พี่น้อง เพราะว่าใส่นำกัน แม่นพี่น้องสิอดใจไว้บ่ สิไปเบิ่งแม่นว่า เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันพี่น้องผม ไกลเด้พี่น้อง ไกล เดี๋ยวบ่าวมีพาไปสิว่า เออ มันใกล้ๆ จังซั่นจังซี่ คนละเขตเลยพี่น้องผม เป็นเขตอำเภอเมืองเลยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ขออนุญาตต้องเอารถใหญ่ไปเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่เอารถยนต์ไปบ่ได้พี่น้อง ไกลแล้วก็ทางวิบากแฮงพี่น้องผม เออ รถติดปานสงกรานต์เด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะครับ เฮาสิผ่านจักหมู่บ้านพี่น้องผม เดี๋ยวพาไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นหมู่บ้านแรกที่เฮาสิผ่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ไปยามบ่วงทางไกลพี่น้องผม บ้านไผ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเลี้ยวต้นนาเรื่อยๆ เอาผ่านเข้าหมู่บ้านที่สองพี่น้องผม เข้าหมู่บ้านที่สองเด้อพี่น้องเด้อ บ้านที่ว่าบ่าวมียังแต่ได้ที่ จอดเฮียนเสี่ยกิตติพงษ์ก่อนพี่น้อง ขอยืมกระสอบก่อน ใส่มัน ครับผมพี่น้องครับ เสี่ยไทยทงครับผม นี่ครับ บ่าวมีบอกแล้วเป็นเจ้าของร้านประมาณมูลค่าประมาณบ่ต่ำกว่า 50 ล้านบาทพี่น้อง ยืมกระสอบเนี่ยเสี่ยกิตติพงษ์ เอาไปใส่มันมาให้หนูครับ สิไปยามบ่วง อยู่ร้านไหนครับ คุณ ไปขอยืมเพิ่นโลดเนาะครับเนาะ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ใส่ล่ะ เพิ่นคือบ่เปิดร้าน ไปพี่น้องผม การที่เฮามีญาติสนิท มีสหาย มีเพื่อน มีฝูงอยู่คู่หม่อง มันดีหม่องนี่ละพี่น้อง เฮาสามารถหยิบยืมมีหยังก็ได้ บ่าวมีลืมเอาสอบไปใส่มันพี่น้อง ขอยืมสอบเพิ่นก่อน ครับ โอ้ ใบนี้แจ๋วเลยครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ น้องๆ น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะแจ๋วพี่น้องผม ไป จากช่องของเฮาเป็นอย่างดี FC เสมอมันเสมอมันเครือเก่าพี่น้องผม ลุย ไปบ่ครับ ไปยามบ่วงนำกันบ่ครับ เสี่ยพงษ์อันยุให้มันบ่าวดีครับ พุ้นละครับ หน้าบันย่างพุ้นละครับ ไกลๆ พุ้นละ
เอาอยู่หลังเฮือนมันบ่มีบ่
<laughs> บ่แม่นครับ บ่วงของแท้เสี่ย โอ้ย เสี่ยไทยทงเฮ็ดไปทั่วเด้ เดี๋ยวนี้บอกไปทั่ว เอาพี่น้องผม ถุงเดียวไปส่งนี่ครับนี่ หน้าบ้านยางเลยครับ
เอามาเลยนะ สามถุงเลย
สามถุงบ่ครับ อีหยังเนี่ยครับ
ชาเขียว สามถุงเอา สี่ถุงเอา ชาเขียวสี่
ชาเขียวสี่เลย เดี๋ยวสั่งให้เพิ่นมาส่งปึ๊บแป๊บแวบเดียว ขอบคุณเสี่ยกิตติพงษ์ ณ ไทยทงอย่างเดียวครับพี่น้องผม ไปเลยพี่น้อง ลุยต่อเฮา โอ้ ได้ออเดอร์ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไปต่อพี่น้อง บอกแล้วว่ามันบ่ไกล ออกจากถนนใหญ่เฮาก็สิใช้วิธีลัดทงพี่น้องผม เพราะว่าไปทางตรงบ่ได้มันไกลเนาะพี่น้องเนาะ ใช้วิธีลัดทงเอาพี่น้องผม ไป เลี้ยวดิพี่น้องบาดนี่ จำทางได้บ่ครับ โอ้ ตาย ตายพี่น้องผม บ่าวมีไปได้ยังไง มาหาใส่บ่วงอยู่ต่างบ้านต่างที่ปานนั้น บ่าวดีบอกเอากับพวกมาวื้อใส่หนูว่าซั่น โอ้ย เห็นบ่ได้เด้นี่ ท้องทุ่งบรรยากาศทางท้องนาทางยโสธร ยโสธรพี่น้องผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แห้งแล้ง แต่ว่ายามมื้อเช้าหนาว 17 องศา ยามมื้อสวยมาปานไฟไหม้พี่น้องเอ้ย เอา เข้าสู่ถนนแดงพี่น้องเอ้ย มาอีก 3 กิโลพี่น้องเอ้ย รวมเทิงเบิด ไปกลับมันสิประมาณ 10 โลได้อยู่ดอกพี่น้องผม ไป ทางมันวิบากครับ มันจำเป็นต้องใช้พาหนะที่มันสมบุกสมบัน เฮาก็จำเป็นต้องเอามา ห้วยฝา ผู้ใดเคยมาหาปลาเด้อพี่น้องเด้อ ห้วยฝาเฮา ปฐมบทเริ่มจากป่าพี่น้องบ้านนี่ ปฐมบทเป็นของป่าเนาะพี่น้องเนาะ ยังมีบ้านคนเฮียนซานอยู่ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นี่แหละครับ เขาเอิ้นนาบ้านยางพี่น้อง มาฮอดแล้วบ้านนี่ ประเด็นสำคัญคือที่ของบ่าวดีจังได โอ้ คุณยายไปไสเนาะ คุณยายเอ้ย คุณยาย โอ้ เป็นตาเห็ดหลายแท้พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ โอ้ เป็นตาเห็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ผจญภัยไปกับบ่าวมีเรื่อยๆ บ่แม่นว่าถ่ายเล่นถ่ายหัวเด้พี่น้องเด้อ มาฮอดแล้วพี่น้องผม โรงเรียนตงโตนพี่น้อง สปพ สพป ยโสเขต 1 ฮอด อีกกิโลหนึ่งก็ฮอดตงโตนแล้วพี่น้องผม ไปลุย ใส่ละบ่าวดีอยู่หม่องใด มาใส่บ่วงบ่าวมีก็บ่เคยมาให้เพิ่นเนี่ย มาทีแรกมื้อวานนี่ แล้วก็มายาม ว่ามันนาไข่เบิดแล้วบ่ คันแม่นถืกก็ได้พี่น้อง เฮ้ยละบ่าวดี หม่องนี้ละพี่น้องผม เอาลุย ครับผม สวัสดีครับ บ่าวดีอยู่บ่ เบิ่งพื้นที่ของบ่าวดีพี่น้อง บ่ต่ำกว่า 20 ไร่ บักหลาย แบ่งให้บ่าวมีแหน่จัก 2 ไร่ พอได้ปลูกเฮือนปลูกซานก็บ่ได้ ขอกันส่ำนี้ก็บ่ได้ เย็นกะลาขอที่ 2 ไร่หนึ่งก็ได้ บ่าวดีต้องเป็นแพงแพง ใส่ล่ะ บ่วงบ่าวมี เอ้า ถางไปฮอดบ่วงแล้วบ่สมบ่บาดนี่ ถืกคือบ่ถืกบุนี่พี่น้อง ถืกคือบ่ถืกบุนี่ ก็บ่ได้ถามเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ล่ะบ่าวดีมาแม่ นกขุมพี่น้อง อะ มันบ่ย้านคนเลยตัวนี้พี่น้อง แมบอยู่นี่คักๆ แม่ บินออกจากนี่คักๆ โอ้ นกขุมหลายบ่เย็น โอ้ มาเด้อ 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 ใส่ละบ่าวดีบ่าวดอยอยู่ไส นั่นพี่น้อง หมายของเฮาเห็นบ่ ตอเดียวพี่น้องผม ตอเดียว บ่าวมีว่าเพิ่นจอบเบิ่งแล้วล่ะ คันบ่จอบเบิ่งบ่แม่นหรอก บ่าวมีคิดว่าเด้นี่ เพิ่นต้องจอบเบิ่งแล้วว่าถืกบ่ถืกพี่น้องผม ใส่ละบ่าวดีมาแม่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่าวดีครับ
เนี่ย
สิ่งที่บ่าวดีพาบ่าวมีมาอยู่หั่น ได้ไปจอบเบิ่งไป เอาถามตรงๆ
จอบเบิ่งแล้วครับ จอบเบิ่งแล้ว
จอบเบิ่งแล้ว
แม่น
ประสบความสำเร็จบ่
ประสบความสำเร็จครับ
โอ้โห เยี่ยม คันถ้าเพิ่นบ่โทรเอิ้นบ่าวมีดอกพี่น้องผมครับ พี่น้องผม สวัสดีครับ กับบ่าวมีคนโก้และบ่าวดีแห่งฟาร์มหนูพุกเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปพุ้น ให้มันบ่ทันได้ขายอีก 3-4 แสนพี่น้อง ขอยืม ขอที่ 2 ไร่ก็บ่ให้ เฮ้ย ใจดำแท้บ่าวดี
โอ้ย ให้ไปเลยครับ ไร่หนึ่ง
ขอซื่อๆ 2 ไร่ก็บ่ได้
ให้เลย ให้เลย ไร่หนึ่ง
ร่องรอยเหมือนเดิม อ้าว ขวดอยู่บ่เย็น
แม่น ขวด มีฮอยคือเก่าเลย นี่ขวดใหม่ๆ เลย
โอ้ ถืกมาที่มีจักตัวซั่น
ที่เห็นเห็นเนี่ยมีตัวหนึ่งครับ
ที่เห็นเห็นคือถืกตัวเดียวบ่ครับ
แม่น ถืกตัวเดียว ว่าเอามี
10 หลังเนาะครับเนาะ เขาใส่ทั้งเบิด 10 หลังแม่นบ่
แม่น แม่น
มันถืกทางไหนล่ะบ่าวดี นี่บ่วงพี่น้อง นี่บ่าวดีใส่บ่วงไว้นี่ นี่บ่วง นี่ก็บ่วง มื้ออื่นยังสิมาเก็บบ่วงดอก คันวางซั่น คันว่ามีอีก มันขวดอยู่แม่นบ่ครับผม
มีขวดอยู่ครับ ฮอยขวดใหม่ๆ เลย
ฮอยขวดใหม่ๆ เลยแม่นบ่ แม่น เอาไปพี่น้อง บ่าวดีพาไปทางใดไปกัน ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอ้ย ทำไมไก่ป่าใส่ โตไก่ป่าอยู่ไส เอาพี่น้อง บ่าวดี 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 เดี๋ยวบ่าวมีซุ่มให้เบิ่ง พี่น้องว่าแม่นบ่นั่น พี่น้องว่าแม่นบ่นั่น
ไก่ป่ามันครับ
ไก่ป่าพี่น้อง ไก่ป่า โอ้ สมพอมีแตะห้อยเด้อ เดี๋ยวอยู่นี่ อยู่นี่บ่ถืก
บ่ถืกครับ
โอ้ หนู บ้ามีหางสิ บ้ามีคือว่าสิบ่ถืก ว่าสิเอาเข้ามาอ้อยอีกดี เออ
เพราะว่าคันเอาบังกะพอกมานั่นสิคืออยู่
ก็สิเอาบังกะพอกมาแล้ว แต่ว่าบ่ได้เอาเข้ามาดิ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง
หลังนี้ก็บ่ถืกครับ
นี่ มีแต่ร่องรอยหนูทั้งนั้นพี่น้องผม ขวด มันคืออยู่นี่ มันแจ้นนี่ บ่มองไปเนาะพี่น้อง หนึ่งหลังที่เท่าใด อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็แม่น เสหลังใดถืกมีอยู่บ่
หลังนี่ครับ หลังมันถืกมัน
โอ้ย ห้อยมันแล่นพี่น้อง
หนูเท้า
ห้อยมันแล่น หนูเท้าบ่ครับ
หนูเท้าครับ
ใส่ครับผม
นี่ครับ
อ่ะ อ้อมต่อแล้ว
เอา บวมมาล่ะ
ตายไปพี่น้อง
เรียบร้อยครับ
ตายแล้วพี่น้องผม
ถืกตั้งเมื่อคืนนี้แล้วบ่
มันบ่เท้าดินี่ บ่าวดี
บ่เท้าบ่ว่ามี
บ่เท้าดินี่
หนูเท้าดิ
โอ้
หนูกำลังงามๆเลย จนแข็ง
โอ้ เกินแข็ง บ่าวดีว่าบ่เท้าว่าซั่นพี่น้อง บ่าวดี
หนูเท้า หนูเท้า
ถือกรุณาถือให้เนี่ย
จนแข็งเลย กินได้บ่น้อเนาะ
โอ้ย พี่น้องผม
หน้า
ขอบคุณบ่าวดีหลายๆ หน้าบวมเบิดพะนะพี่น้อง มันกระโดดเนาะ บ่าวมีบ่มา ก็คือบ่เอาออกมัดขามัดหางไว้ให้เนี่ย
โอ้ย ก็ว่าบ่าวมีสิมานั่นเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถืกเกินว่าหมดขึ้น เกินว่าหมดขึ้นพี่น้อง มันเกี่ยวต้นอันนี้พี่น้องนี่ เกี่ยวต้นอันนี้แตกเบิดแล้วก็เกินว่าหมดขึ้นพุ้นนะ แสดงว่าบ่วงบ่ทันเอาหนีเนาะครับเนาะ คือจังได
ก็แล้วแต่
คือสิเอามันออกเบิดบ่มื้อนี้
เอาออกหมดครับ
โอ้ย ก็สิได้กู้บ่วงแล้วพี่น้อง คันว่าจั่งซั่น เสียดายเด้ ก็สิบ่อ้อยหิ้งจังได๋เอา เนี่ยมันยังขวดใหม่ๆอยู่พี่น้องนี่
นี่ ตัวนี้ขวดใหม่ๆเลย ขวดเมื่อคืนเลยตัวนี้
นี่บ่
แม่น
เอาจังได๋
ใหม่ๆเลย
เอาจังได๋ดีพี่น้องบาด ก็สิได้กู้ตัวคันบ่าวดีดีนี่ บาดมันสิเอาเบิดไปเบิดมื้อนี้บ่คิดว่า
แม่นครับ
เอาไปเบิดมื้อนี้บ่าวมีบ่มาอยู่ผู้เดียวย่านผี ยกอีกจักหน่อยครับ
ขุด ขุด เหรอ คือบ่แล้วมื้อนี้
ขุดบ่แล้วมื้อนี้ เอ้า
แม่น แม่น แม่น
อู้ พี่น้องผม สุดยอด ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม คันเอามันออกก็บ่ไอ้นี่ละ ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจาเคียท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป ขอให้โทษบ่าวดีเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม เอา เดี๋ยวขอไอ้นี่นะ ยกขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องผม โอ้ย หนูเฒ่าบ้านเจ้าที่นี่
เออ นี่แหละหนูเฒ่าน่ะ
เว้ย กิโลหนึ่งพี่น้องผม ขอบคุณครับ
หนูกำลัง